ว่าขนมเส้นห้ากิโลพอกิน
บอกพอ
<laughs> มันลำแต่แต่นะครับครับ
เจ้า ลำแต่แล้วก็เป็นเป็นอย่างที่เปิ้นทำได้ใสมากเนาะเหมือนกับว่าอ่าเหมือนยกตัวอย่างลอดจ้องอะเจ้าลอดจ้องเปิ้นจะทำแบบกะทิสดแต่แต่
ครับ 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 ครับครับ
ซึ่งบัดเดียวเฮากินกะทิเนี่ยเป็นกะทิกล่องแต่ที่นี่เปิ้นแบบใจนะเจ้าก็ทำให้
กินกะทิกล่อง อ่าอ่า เปิ้นของขนมคอมแพคไปละ
เจ้าสามารถเป็นจุดเด่นของเปิ้นแต่แต่ผู้นำท้องถิ่นที่นี่เปิ้นเก่งแล้วก็เปิ้น
<laughs> ครับ ครับ
เข้มแข็งนะเจ้า
เข้มแข็งนะครับ
แล้วก็เปิ้นเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวจะมาที่นี่ประมาณพันคน
ครับ
ซึ่งข้าเจ้าเองอยู่หลักปูนข้าเจ้าเองก็ยังบอกฮู้มาก่อนว่า
ครับ
ถ้าแบบแบบไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะอ่านกับบอกฮู้ว่าโอ้ที่นี่มีโบราณสถานอาจารย์
ครับ
ปูนปั้นสองพันชิ้นนะเจ้าเข้าไปดูกัน
ครับ แม่นครับ
นะเจ้า
มันมีพระพิมพ์พระเครื่องที่ขุดปะกันนะหลายนักแล้วก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่เกี่ยวข้องกับพระนางจามเทวีเนาะครับเนาะ
เจ้า เจ้า แม่นละเจ้าแล้วก็ซึ่งอาจารย์ดรเพ็ญสุภาเปิ้นทำเรื่องนี้โดยตรงเปิ้นบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า
ครับ ครับ
นานกว่า สองพัน ปีด้วยซ้ำเจ้า
ครับ ครับวันนั้น
ก็เลยพยายามผลักดันกันนะ
เจ้า
ครับวันนั้นก็เป็นอันที่บักไข่ปิ๊กกันนะครับอาจารย์ครับอยู่เราบักไข่ปิ๊ก
คะเรื่องมรดกโลก
แม่นละเจ้า
ขนมกะลำโบราณสถานก็งามนะฮะ
ค่ะ
หน้าหูหน้าศึกหน้าหูอิ่มก็อิ่มที่หน้าเงินน่าศึกษา
อิ่มก็อิ่ม
เจ้า
ค่ะ
จากนั้นเราออกมาที่อันใกล้ๆเมืองละปูนเราเนี่ยเนาะ
มา แม่นละเจ้าอ่าไปอ่าที่สวนไม้ไทยบ้านป้อเลี้ยงหมื่น
ครับ
ตำบลริมปิงนะเจ้า
ครับ อันนี้เป็นอันเป็นที่ส่วน
เป็นที่
ที่สุดยอด
ตัวเป็น
รู้จัก
แต่แท้นะคะ
ส่วนสุดยอดแท้ๆนะครับเนาะ
เจ้า ว่าจุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือมี ดินที่สามารถเผาได้
ครับ
ดีที่สุดและออกมาห้าสี
ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าเครื่องปั้นต่างๆที่ออกมานะเจ้า
ครับ
เป็นอย่างที่ยอดเยี่ยมแต่เป็นจุดเด่นวันนั้นอาจารย์สมใจนามวงศาผู้จัดการแผนกจัดฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร
ครับ ครับ
บริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์เปิ้นก็เดินทางไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตัวเฮาเพราะเปิ้นเองก็เป็นผู้นำในเรื่องของการ
จ้าครับ
เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการจัดโปรเจกต์อบรมโดยแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงของเฮาลงสู่กลุ่มบริหารจัดการในกลุ่มของนิคมอุตสาหกรรมตัว
ครับ
เพราะเป็นส่วนหนึ่งของชมรม เอช อาร์
ครับ
ชมรมพัฒนาบุคลากรของจังหวัดลำพูนตัวนะเจ้าเนาะตอนนี้เจ้า
ครับ อาจารย์ครับวันนั้นดรเพ็ญสุภาเปิ้น เล่าเรื่องราว ลายปุ่นลายดินปั้นนะฮะลายดินปั้นให้เราอ่อนฟังเรื่องงานหน้าการเรื่อง
อ๋อค่ะ
พระราหู
ค่ะ
เราอ่อนชอบใจครับที่โฮงปั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าว่างๆสักวันเราไปกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับฟังแล้วจัดม่วนนะครับเฮียนไปตัวได้แอวไปตัวแอวแบบเฮียนหู ได้หูเรื่องวิชาการจากความเป็นจริงประสบการณ์จริงสถานที่จริงม่วนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็จะต้องขอกล่าวนะครับสรุปแล้วก็จะ พาท่านผู้ชมไปแห่งส่วนเรื่องของสาระดีลานาตอนนี้ของอาจารย์กล่าวสรุปของกันนะครับ
ค่ะ ในส่วนของโรงเรียนเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์บริการวิชาการของมหาลัยธนบุรีนะคะ เอ่อเราก็มุ่งมั่นนะคะที่จะพัฒนานักเรียนนักศึกษานะคะหรือเด็กละอ่อนทางเหนือของเราเนี่ยนะคะให้มีความรู้นะคะเทียบเท่ากับทางกรุงเทพนะคะ ครูนะคะ อาจารย์ที่เราเลือกสรรมาสอนให้กับนักศึกษานะคะก็เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นที่ เชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมนะคะเพราะเหมือนกับเราปั้นพระรุ่นแรกนะคะก็อยากให้เป็นนักศึกษาที่จบออกมาแล้วก็เพียบพร้อมด้วยประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
มีมุมมองในการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็สามารถที่จะ มีอนาคต ซึ่งเปลี่ยนไปด้วยความสุขนะคะที่สำคัญนะคะก็ขอฝากมหาวิทยาลัยธนบุรีไว้กับพี่น้องชาวเหนือทุกท่านนะคะขอบคุณเจ้า
ครับ ครับ ครับทีนี้มาถึงอาจารย์ดวงจวนละอ่อนมาเรียนบ้างครับ
เจ้า ตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะเจ้าสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีต่อเนื่อง
ครับ ครับ
สองปีนะเจ้า
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีแล้ว ตอนนี้เราก็มีนะเจ้า คนที่จบปริญญาตรีสาขาอื่นก็มาเรียนไปหอ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ ที่เราไปชมกันนักศึกษา อาจารย์จะสังเกตเห็นว่ามีอายุตั้งแต่ห้าสิบอัพก็มี
แม่นครับแม่นครับ
มาจนถึงสาวไปน้อยๆเนาะก็คือเป็นห้องที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้แต๊ๆเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นหัวหน้างานห้อง ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงาน
ครับ
เจ้าคนทำธุรกิจข้าราชการ
ข้าราชการ
เพราะว่าบางทีบางทีจบจากวิชาหนึ่งมา
หลากหลาย ค่ะ
เราไปทำงาน
ค่ะ
เจ้า
มันอึดอัดเนาะมันตรงกัน
ค่ะ
เขาเขามาปรับใหม่
เจ้า
มามาปรับมาเปลี่ยนวิชาความรู้ใหม่มาเพิ่ม
ค่ะ
เจ้า
เติมเสร็จแล้วปิ๊กไปอาจารย์จะคล่องตัวกว่านะครับ
แม่นแล้วเจ้า
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่ที่ห้องเรียนของเรานะเจ้าเนาะก็จะเห็นว่าอายุที่หลากหลายตำแหน่งงานที่หลากหลาย
ครับ ครับ
หลายคนก็จะมาเจอกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนั้นคือนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับการเรียนรู้
ครับ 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 ครับ
นะเจ้าเราก็เลยอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่มีบุตรหลาน
ครับ
ทุกทุกท่านนะเจ้าลองเข้ามาเรียนรู้ในเชิงที่เราจะประยุกต์ใช้
ครับ
แล้วท่านจะรู้ว่าการศึกษาบรรลุเหลวต่อไปเจ้า
ครับ ครับวันนี้ก็ทางมหาวิทยาลัยธนบุรีโรงเรียนเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับผมก็จะขอลาอาจารย์ทั้งสองท่าน มาไปก่อนนะครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปะกันต่อเรื่องราวของงานสวนไม้ไทยบ้านเกลี้ยงอื่นเรื่องราวของกิจกรรมโรงเรียนตำบลริมปิงนะครับที่เปิ้น แต่งผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้อยู่ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่โดดเด่นเพิ่นบอกว่าหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ
เพิ่มโอกาส เพิ่มพูนความรู้ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวคุณเอง ศูนย์บริการวิชาการภาคเหนือ มหาวิทยาลัยธนบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาภาคพิเศษ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ ระยะเวลา สอง ปี สี่ เดือน รับผู้จบปวส หรือปริญญาตรีทุกสาขาวิชา เข้าศึกษาในหลักสูตรต่อไปนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และหลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี จบแล้วรับวุฒิปริญญาตรี เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ที่โรงเรียนเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ จังหวัดลำพูน รับสมัครแล้ววันนี้ สนใจรายละเอียดติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อ หก เก้า เก้า มหาวิทยาลัยธนบุรี สร้างทุนทางปัญญา พัฒนาคุณธรรม สร้างสรรค์สังคม
เราชาวชนผู้พลังพร้อมปัญญานำสถาบันของเราเกิดไกล
สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน จากบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นเชียงใหม่ ก้าวสู่สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน สวนไม้ไทยหายากในวรรณคดี นับหลายร้อยต้น ลานโชว์งานปั้นศิลปะดินเผา อันตรการตา บรรยากาศร่มรื่น ได้ทั้งความรู้สึกชื่นฉ่ำเย็นสบาย ผ่อนคลายไปกับการชมงานปั้นศิลปะอย่างใกล้ชิด สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน ยังมีลานจัดงานเลี้ยง และบ้านทรงไทยลานนาไว้บริการท่าน ที่มีรสนิยมแบบย้อนอดีตลานนา ในราคาเป็นกันเอง
ครับกลับมาพบกับช่วงหลังของรายการสาระดีลานนานะครับ หลังจากที่นักศึกษามหาวิทยาลัยธนบุรีจังหวัดลำพูนได้เข้าชมงานที่สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่น นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมของ โรงเรียนตำบลริมปิง ซึ่งได้นำเอาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ สิ่งที่ เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์จากนักเรียน